โอ้ปลาอะไรอีก
โอ้ โห มาแล้วปลารถกับมามาเนี่ย
ว้า ตะเพียน ปลารด
สวัสดีครับพี่น้องครับคำปุ่นปลายุคิริมาสุโขทัยครับพี่น้อง แดดฮ้อนๆครับมาเบิ่งกันครับ มาลุ้นปลาน้ำกันพี่น้อง โดดบ่ สามตัว
<laughs> ปลาซิวพ่อแม่มันนะ
ปลาซิวปลากระแง่
<laughs> กระแยงหน่อย
น้ำก็เริ่มไปพี่น้องเริ่มลดแล้วครับเนี่ย อืม
เถียงน้อยโผล่น้ำแล้ว
เริ่มลดแล้วครับ มื้ออื่นคาดว่าสิลงไปพุ่นละพี่น้อง ไปมองพุ่นนะ
<laughs> มองเหยียวข้างล่าง
อืม เพราะว่านี่มันสูงมันก็สิปวดเอวนะครับ
นก
อืม
บรรยากาศ โอ้นกไหม
อืม
ไปแล้ว
เป็นฝูงเลยครับ
อ่าโดด
โอ้
คือโดดสูงเดี๋ยวนะ
ตัวเดียวนะพี่น้องเอ้ย สูงครับ
คิดว่ามาเป็นฝูงโดดจะสูงเร็ว
บ่ใส่ห่มบ่ ตัวเด็กบ่แล้วนี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
ตรงนั้นมีปลาใหญ่มาหลงเขาบ่
ปลาตะเพียนเด้อ โตโตโตปลาเขาก็ได้
ปลากดก็ได้ปลากดไง
ปลาเก๋าอ่ะ
ปลาใหญ่พี่น้อง เอามาโดดโซ่โดดหยังฮะ แดดคักแล้วครับบัดนี้
ปลาหนกปลานินปลาหนกปลานินคือไม่เห็นนะ
หน่อยไป อืม อย่าล้นๆที่พ่อเสียพี่นะแต่มันเคยได้อยู่หมองนี้นะมันยกหมองนี้เคยได้อยู่ครับ ตัวมากเขาไม่แรกตัวนั้นมันยัง อยู่พี่ครับพี่
หลายๆนะ
อันนี้ยังเทิงอยู่
ช่วง ช่วงเที่ยงอยู่ข้างบน
อืม
ตรง
คอยขยับขยับขยับตามน้ำลงมาครับ เอออุ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ย
เออปลาอะไรติด
ปากกันมาพี่น้อง
ปลาอะไรติดข้างนอกนะ ปลาขะแยงปลาขะแยง
เดี๋ยวปากกันยังครับพี่น้องปากกันยัง โอ้
ก็ดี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 
แย่งใบไผ่ เดี๋ยวมันมือมันสิตกลงไปพี่น้อง เอาเอาเอา
เอาเอา เอา ไม่ได้แล้ว โอ้จะรู้แล้วอีกน้อยนึง <laughs> เอารู้ยัง
จับเอาซะ
ว่ารู้เจ้าเออ เดี๋ยวคนจะล่วงมาหน่อย เกาะหน่อยนึงก็ว่ารถเนาะ
เขาขี่มันพอดีนะ
ขี่มัน
เออเออ อืม ก็ปากกันเนี่ย เออ มีมาแล้วก็ปากก็ปาก ตัวอาจสิบ่ใหญ่ปานใดครับ
<laughs>
ปากค่อยๆ เก็บไปเรื่อยพี่น้อง อยากหากินน้ำกันครับมือมันมือว่ามัน
อืม
ถึงว่าดีบางทีก็มีพอย่ำท้ายคลิปถ้ายังมันก็มาติดพี่น้อง บางทีไปย่ำมาท้ายคลิปก็มาติดดีกัน
<laughs> แล้วแต่จังหวะเลย
เอาแนวนอนบ่ได้ครับปลาเนี่ย มันนี่ก็บ่ค่อยหนาวคือหมู่บ้านนะหมู่บ้านเนี่ยโอ้ หนาวครับครับพี่น้อง มีปลาบ่ นี่
อืม
โอ้มันจะดูงามๆครับรอบนี้
ปลาสวยไหมตัวสวยอยู่
อืม มาลุ้นกันครับมันพอเป็นฝูงครับ
ตัวมันจะขึ้น
อืม ไม่เป็นกลุ่มครับ แต่มันก็หลุดมาหันใครครับสามสี่ตัวแต่มันตัว ตัวมันใหญ่ครับตัวมันงามดี รุ่นนะ วันนี้พอรุ่นสองเส้นมาเป็นฝูงใช่ครับ
อืม
สามสิบสี่สิบตัวนี่แตกฮือเลยนะ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
อืมย่อกันสิ
ต้องรอน้ำลงบ่
อืม น้ำลงกัน เต็มข้อพี่น้องแจกย่อกัน ต้องเปลี่ยนใส่เจ็ดสอพี่น้องนำลง
แปดสองไม่ได้
เดินยกย่างยกไปครับ
แปดสองไม่ได้หนัก
อืม
มันหนัก
อืมแต่ศอกมันใหญ่นะครับเงายางไปเอาย่อไปนั่นมันก็หนักครับ ถึงบ่รอบเนี่ย อืม อืม โอ้ ว่างป้าครับพี่น้องเลย ขางานบ่ได้เลยรอบเนี่ย
<laughs>
นี่บ่รอบนี่ถึงบ่ฮะฮะมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเอา
มีปลาขะแยงด้วย
ปลากดน้อย
ฮะ
ปลากดน้อย
ว่าคิดว่าปลาขะแยง
โอ้
โอ้
เป็นปลากระแยงพี่น้อง ปลากดน้อยฮะ
คือไม่มาตัวใหญ่ล่ะ
มันมาคือ ยกแต่บางหันก็ กำลังดีพี่น้อง นี่นี่มันปลาขะแยงนะ
ปลากด
เออ เฮ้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 
นี่ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ นี่ห้องตัวนี้หล่นปลากระแยงรอบนี้
<laughs>
โดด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 ไป ปลาเงี้ยตัวใหญ่ขึ้นนะ
ฮะ
ตัวเงี้ยกับตัวใหญ่มันเนี่ย
อืม โดดเรียกหมู
ตัวมันหน่อยค่ะครับปลาอย่างเงี้ย
<laughs> โดดเรียกหมูหรือเอิญหมู
แล้วละ มันจะเอิญโมหรือมันไล่โมบ่โห
มาเด้อมาเด้องี้ว่ะ
อืม
มาทั้งพี่อยู่ทั้งพี่
ตัวใหญ่เอิญตัวใหญ่มาเขา
<laughs>
อ่าเดี๋ยวก็โหสิเอิญโมหรือสิไล่โม หืมหืม โอ้โห เอิญมาสองตัวพี่น้อง
ก็ยังดีจ้ะ ดีกว่าไม่ติดเลย
ยังได้ค้างงานอยู่ครับ
ขาดเหรอ
บ่บ่บ่ หาตัวครับรอบนี้ อึ๊บ วานเขาวานนำกัน
ช่วงนี้ต้อง ทำได้แต่ช่วงนี้แหละ
วานเขาเพิ่งกระสิดูนั่นจากคว้างพี่น้อง คว้างกันนำสิรถลงไปอีก หลังจากเขาสิปล่อยไม่เรื่อยๆฮะ น้ำแห้งลงแห้งลงก็หาหมองยงใหญ่ขึ้นกันครับ ไปทางไหน อ่ารอบนี้จะได้ไปยังเนาะ นี่ดิ ปลาสอยคือเก่า ที่ยกๆมาพี่น้อง ปลารถบ่นี่พอครับมื้อนี้
<laughs> เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวก็มา
ปลารถหายไปเลยครับ
เออ ไม่เห็นเลยเนาะวันนี้เนาะ
บ่เห็นเลยครับ
เมื่อวานยังเห็นอยู่
อืม มันยกไม่ต้องติดละตัวสองตัวปลารถครับ ตอนนี้หายไปเลยครับเนี่ยแต่เช้ามาหอดเนี่ย ช่วงสายๆแล้วครับเนี่ย บ่เห็นมาติดย่อมา เขาย่อเลย ลูกเสียออกมาเจ็ดย่อดึงดึงดึงมาเกี่ยวย่อมัน บึกย่อพี่น้อง อันนี้หายไปเลย ลึก โอ้ก็นึกว่าเป็นปลาใหญ่ งาใหม่แต่บ่
มันไม่มีนะงาใหม่
อืม ผมมันตึกได้มาหายปากกับตุ๊บเลย
บ่ นึกว่าขานู่นมันมีติ
ครับว่าดีบ่ โอ้โอ้ยโดดสูงแฮะโอ้ย
โอ้ นี่ไง ปลาอะไรอ่ะ <laughs>
ปลาคอพี่น้อง โอ้ย
ปลาคอน้อย น้อยอีหลี
หน่อยพูดปลาสอยยังไงกลัวอยู่
<laughs>
เอาหลุนเป็นโล่ซะมามาซะเอาหลุนเป็นโล่ซะ หน่อยครับพี่น้องเอ้ยนี่เด้อปลาสอยพี่น้องเนี่ย ตัวปลาสอยครับนี่ ปลาคอครับ โอ้ ไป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  ยังดียังมาโดดโซ่อยู่ครับ ยังมาเขาย่อโซ่นะ ดูง่ายกว่านี้ซะ อ่าหกขีดพอได้เอาไป ปน เดี๋ยวคุณไปจะมาเข่าอีกเด้อตัวน้อยอ่ะ อืมโอ้ มาแล้วพี่น้อง เป็นแง่ไง ต้องรุ่นนี้ตัว ยังเป็นตะเอาฮะ มันเห็นมาบ่หลายครับมาทีละโตแล้วพี่น้องไปกันแย่ง
<laughs> มันไม่มาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงกับใครครับ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วปลาคอปลาคอ
โอ้
ว้าว
มาแล้วปลาคอ ไอ้ห้องมันนึกว่าเป็นปลาเข้าดีใจไหม
<laughs> เออปลาคอก็ดีจ้ะ
เออ โอ้ยปลาคอพี่น้องได้เลยน้องได้ละ หมานปลาคออีกแล้วครับเนี่ย มันโดดซ่า
อืมมันโดดไม่ทัน
อืม
กระตุกเร็วไปไง กระตุกมันเร็วมันเลยมันโดดไม่ทันนะไม่ได้ตั้งตัว
ขึ้นมาเร็ว เอาอีกแล้วปลาคอ ตัวใหญ่ก็ก้อมือนั่นครับพี่น้อง
อืม นั่นน่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ มาอีก
เออ
นี่ ปลาย่างอันนั้น ปลา
ปลากระดามโอแมนปลาสามเหลี่ยม
โอ้ตัว ที่ปลากระดาม
ปลากระดามตัวนี้ใช่มันก็ดีนะ
<laughs>
ปลาสามเหลี่ยมเนาะ
นี่ปลาปาก
มันดึงดึงอยู่นะ เพื่อนนี่บ่ดึงดึงนี่
อืม
เออยังหน่อยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา ยกไปยกมาปลาปากที่ตัวน้อยลงน้อยลงมา
<laughs> อู้ปลาอะไรอีก
โอ้โห มาแล้วปลารถกับมามาเนี่ย
ว้า ตะเพียน ปลารด <laughs>
เอ้ยว่าพ่อพ่อกับพ่อพี่น้องมาเนี่ย ปากไงพี่น้องปากไง
อืม
ปลารถกับพ่อล่ะ
ทิ้งลงไปแรงจัง <chuckles> เดี๋ยวก็ปลาตื่นแตกทื่อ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 
มันถึงวันนี้ว่าหัน
อืมมันอยู่ริมริมนี่ไหม
อยู่หูพี่พี่น้อง
ปลามันเลาะริมบ่
เออ ต้องกันแล้วแต่มันสิไป
<laughs> ไม่แน่เนี่ยปลามันเคยเลาะริม
ปลาใหญ่ปลาหน่อยครับแล้วแต่มันสิไปจังว่ามัน
ดีมันยังเข่ายออยู่
อืม มันเขาย่อโซ่อยู่พี่น้อง อื
โอ้
ม โดดไป
ยังรอดไปอีกอยู่
อืม เดี๋ยวพี่น้องมันก็สิหางเสียหายไป
แล้วก็มาใหม่
อันหายก็ว่ามันบ่ติดมันติดอยู่ตัวหนึ่งสองตัวสิพี่น้อง มันก็สิกลับมาสิฮะ
แล้วมันก็มาใหม่
สามตัวสี่ตัว
ปลาขยงกับตัวโตๆน้ำแน่มาหน่อย
เป็นก็ไม่ได้ตัวน้อยๆ
อืมตัวโตๆไปใส่เบิร์ด
หนาวผมออกมาคือว่านี่บ่
<laughs>
หนาวร่ม ว่างเปล่า โอ้หายไปแล้วพี่น้องปลา เงียบครับครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ทุกท่านครับที่ได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับมาลุ้นกันต่อคลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดีทุกผู้ทุกคนครับ